จงตั้งใจฟัง ธรรมเทศนาให้ดี สุดสุสังละปเตปัญญาผู้ฟังด้วยดี ย่อมเกิดปัญญา ฟังดีนั่นคือหมายความว่า ตั้งใจสงบ ทำใจของเราให้มันสงบนิ่งแน่ว อยู่กับที่ อย่าได้ส่งไปมาหน้าหลัง อย่าวุ่นวี่วุ่นวายจริงนะของหมดเพราะเวลานี้เราตั้งใจฟังธรรม เรื่องกิจการงานอื่นๆอย่าเพิ่งเอามาเกี่ยวข้อง คำว่าตั้งใจฟังในนี้คือว่าฟังด้วยตนเอง ที่เราฟังด้วยตนเองนั้นหมายความว่า ฟังเฉพาะเมื่อจิตอยู่ในที่นั้นน่ะ ไม่ให้ส่งไปในที่อื่น ธรรมเทศนาที่ท่านแสดงไป แสดงมากมายกว้างขวาง แต่ว่าเรา ฟังเฉพาะของเรา เราไม่ต้องส่งไปตักนั้น ไม่ตามไปฟังธรรมเทศนาของท่านนะ คือว่าเราทำความสงบอยู่คนเดียว ธรรมเทศนานั้น เราไม่ฟังหรอก แต่หากได้ยิน มันเข้ามาเองหรอก ปรากฏขึ้นมาในที่นั้นเอง สิ่งใดที่เทศนาไปยังไม่ทันถูกตาม อุบายของเรา มันก็ยังไม่เข้าก่อน สิ่งใดถ้าหากว่ามันถูก เข้ามาปุ๊บเลยทีเดียว โอ้อันนั้นท่านเทศนั่น รู้ขึ้นมาเอง อันนี้เรียกว่าฟังเป็น ฟังไม่เป็นนั่นคือคอยได้จับเอาคำพูดของท่าน ให้มาเป็นอุบายของเรา ในอันลักษณะเช่นนั้น นามรวมใจนามรวม ก็ถูกเหมือนกัน จับเอาคำพูดโวหารนั้น มาไว้สำหรับใจของเรา แต่ว่ามันไม่รวม อันนี้เราต้องรวมใจอยู่ เฉพาะเราอย่างเดียว ธรรมเทศนาให้ท่านแสดงไป หากจะปรากฏขึ้นมาในที่นั้น อันนั้นจำไม่ลืม เมื่อฟังเป็นอย่างนี้ จึงจะ เข้าลักษณะที่ว่า ฟังเทศได้ความ รู้เรื่องดี ตอนนี้ไปจะอธิบายเรื่อง วิธีภาวนา การภาวนาเบื้องต้น จะต้องให้เห็นใจของตนซะก่อน เพราะเราจะต้องฝึกหัดใจ ถ้าไม่เห็นใจก็ไม่ทราบจะฝึกหัดตรงไหน จิต ฝึกหัดจิต กำหนดจิต คือว่ามีสติ ไปกำหนดจิตที่มันคิดมันนึกนั่นแหละ เอาตัวนั้นให้เห็นให้ก่อนเห็นจิตให้ก่อน เราจะต้องควบคุมดูแลรักษา ตลอดเวลา คิดนึกสิ่งใดไปเห็นจิตนั่นแหละ มันคิด จิตคือผู้คิด จิตคือผู้คิดผู้ปรุงผู้แต่ง ผู้สงสัย เราเดือดร้อนก็เพราะจิต ไม่อยู่มันสงสัย เลยคิดในคุ้งสร้าง เราจะต้องเอาสติตัวนั้นคุมจิต ให้มันอยู่ในอำนาจของเรา อย่าให้จิต บังคับเรา จิตบังคับเราให้วุ่นวายสงสัยเดือดร้อน อันนั้นจิตไม่ได้จิตบังคับเราไม่ใช่เราบังคับจิต เมื่อไม่บังคับอย่างนั้น มันก็สงสัยไม่รู้แล้วรอดเป็นสักที จิตไม่อยู่ในบังคับของตน สารพัดแต่มันจะทำให้เรา เดือดร้อนวุ่นวาย เศร้าโศกเสียใจรักใคร่พอใจยินดี อยากได้โน่นอยากได้นี้ ไม่จบไม่สิ้นสักที ของในโลกนี้หากเป็นตัวอย่างนั้น จิตมันเป็นกามโลก มันอยู่ในกามภพมันอยู่ในกามภูมิ จิตมันคอยวิ่งไปตามมันนั่นแหละ ในกามมันน่ะ สงสัย ไปอดีตอนาคต ล้วนแล้วแต่ กามภพกามภูมิ ล้วนแล้วแต่กามกิเลส เรื่องของกามภพกามภูมิกามกิเลส ไม่ใช่เรื่องธรรม ไม่ใช่เรื่องที่จะทำความสงบ ไม่ให้ทำความสงบให้เดือดร้อนแก่ตนนะ โลกอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนั้น มันจึงไม่สงบสักที เดือดร้อนวุ่นวายตลอดเวลา เรามาหัดตรงนี้แหละ หัดกามภพที่เรา วุ่นวายนี่เนี่ยลองมาคิดดู คิด สรุปรวมใจความลองดู การทำมาหากินแต่ล้วนในเรื่องอยาก การอาชีพทุกประการล้วนในแต่แสวงหาแต่เครื่องควบอยาก อยากไปอยากไปเลยไปกระทบกระเทือนสิ่งที่ คนอื่นปรารถนาต้องอื่นคนอื่นต้องการอยู่แล้ว ก็เลยกระทบกัน สิ่งที่กระทบกันมา มันก็เดือดร้อน หาไปเถิดหาอะไรก็หาไปเถิด ได้ความสุขหรอก แต่ว่าไม่หาก็ไม่ได้ เพราะร่างกายอันนี้เป็นของ อยู่ในกามภพกามภูมิ ยังต้องมีกามกิเลส หามันก็ต้องเดือดร้อน ไม่หาก็เดือดร้อนอีก จึงว่าไม่ต้องหา เมื่อเราทำความสงบ เราหัดสมาธิ เรา ต้องการความสงบอบรมให้เป็นสมาธิ ในขณะที่เรา อบรมนั่นน่ะ ไม่ใช่อยู่เป็นวันเป็นคืนอะไร ชั่วขณะหนึ่ง 20-30 นาทีได้ชั่วโมงเท่านั้นนะ ขอให้มันสงบจริงๆ นั้นสงบแล้วมันไม่กระทบกระเทือนสิ่งใด มันจึงพ้นจากกามกิเลสเป็นกามภพกามภูมิ ความสุขนั้นเป็นสิ่งที่เราปรารถนาอย่างยิ่ง แต่ว่าเราไม่ทำความสงบอย่างนั้น พอทำสมาธิเขาก็วิ่งวุ่นไปตามเรื่อง มันจึงไม่เป็นสมาธิสักที การที่วิ่งวุ่น ไปตามอารมณ์ต่างๆ คือทางหูทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจ อารมณ์ทั้งหก แต่ละอย่างละอย่างเยอะ ไม่ใช่ของง่ายๆ ตาเห็น ก็ชอบเห็นรูป รูปสวยรูปงาม รูปขี้เหร่ขี้ร้าย รูป นี้จะแต่งต่างๆหลายอย่างหลายเรื่อง ก็ต้องคิดต้องนึกต้องปรุงต้องแต่งไปตาม รูปทั้งหลายนั้นมีอยู่ในโลกเท่าไหร่ มันก็สอดสายหาอยู่ตลอดเวลา ลองดูสิ มีมหรสพมากมาย คนไปชุมกันอยู่ในที่มากมายเช่นนั้นเนี่ย เข้าไปในที่นั้น เห็นรูปทุกสิ่งทุกอย่าง จนพรรณนานับไม่ถ้วน นั่นก็ไปติดอยู่กับรูปกันนะ ไม่ติดอยู่กับใจ มันไปติดอยู่ภายนอก ไม่เห็นใจของตน ไปยุ่งกับรูปภายนอก เรื่องที่จะนานขนาดนับ เสียงก็เหมือนกัน เสียงสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มาปรากฏในโสตประสาท เพราะก็มีไม่เพราะก็มี เสียงเหยียดหยามดูถูก เสียงนินทาครหะทุกประการ เสียงยกยอสรรเสริญ หลงตามไม่หมด กลิ่นก็มีทั้งกลิ่นเหม็นกลิ่นหอม กลิ่นหอมก็เพลิดเพลินสนุก กลิ่นเหม็นก็เกลียดชัง ล้วนแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นเรื่องแล้วแต่เรื่องกังวลทั้งนั้น รสที่ประสบที่สัมผัสลิ้น มีทั้งรสอร่อยอร่อยรสไม่เผ็ดรสเค็มรสหวานเปรี้ยว โดยเฉพาะรวมที่เรียก เรานี่แหละ รสเค็มรสเผ็ดรสเค็มรสหวานเปรี้ยว แต่ปรุงแต่งไปสารพัดทุกอย่าง ยังมากไปกว่านั้นอีก พอใจบางรูปบางกลิ่น อะไรบางรส ชอบใจบางรสไม่ชอบใจบางรส ความชอบใจและไม่ชอบใจ คือสิ่งที่ไม่ปกติ ใจไม่ปกติแล้ว ยินดีพอใจ ความยินดีความพอใจนะ มันเป็นเรื่องของกิเลส โผฏฐัพพะ ที่ถูกต้องสัมผัสกาย นิ่มนวลอ่อนแข็ง เย็นร้อนสารพัดทุกอย่าง ก็ไม่พอใจเหมือนกัน พอใจและไม่พอใจ พอใจก็ปรารถนาไม่พอใจก็ไม่ปรารถนา ยุ่งอยู่อย่างนี้แหละ ธรรมารมณ์คือความคิด อารมณ์ต่างๆ หาที่สุดที่หยุดที่ยั้งไม่ได้ พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง อารมณ์ทั้งหลาย มีอยู่ภายในใจอย่างนี้ ถ้ารวบรวมแล้วเรียกว่า อารมณ์ทั้งหก คิดดู มันสงบไหม อารมณ์ทั้งหกมันสงบไหม เข้าใจอธิบายมานี่ ไม่มีสงบ มีแต่ความเดือดร้อน ให้จิตไม่ให้ปกติ เมื่อเราเห็นความเดือดร้อนเช่นนี้ ผู้ที่ปรารถนาความสุข ไม่ได้เกี่ยวข้องผูกพันกับสิ่งเหล่านี้สละทิ้งหมด ยังเหลือแต่จิตอันเดียว ของนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นทั้งหมด หมดทั้งโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้น พอสละทิ้ง มันก็ไม่มีอะไรครับ นั่นก็มีแต่ความสบายเบิกบาน จิตก็เข้าถึงใจคราวนี้ ไม่มีคิดไม่มีนึก ไม่มีสงสัย ไม่มีกระวนเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกอย่าง วางเฉย ถ้าหากวางแล้วมันก็เฉยเลย เข้าถึงใจ อดีตอนาคตไม่มีในที่นั้น บาปและบุญก็ไม่มีในที่นั้น ความดีความชั่วไม่มีหมด ยังเหลือแต่จิตยังเหลือแต่ใจอย่างเดียว นั่นแหละที่เรียกว่าใจว่าใจคือมันตรงกลาง กลางสิ่งทั้งปวงหมด ลองทำลองดู ถ้าปรารถนาความสุขทำอย่างที่ว่านี่ลองดู ไม่ต้องการให้ทำตลอดเวลา ทำในขณะที่ทำสมาธิเท่านั้นนะ อันที่พัวพันเกี่ยวข้องมันสารพัดทั้งปวงหมดที่เราอธิบายมาแล้ว เราทำมาแล้วไม่ต้องทำมันก็เป็นอยู่แล้ว ในโลกอันนี้วุ่นวายอย่างนั้น ความสงบเยือกเย็น ความเป็นกลางนั้นหาได้ยาก แต่มันก็มีอยู่เหมือนกัน แต่มันทำไม่ถึง ทำทั้งหลายนั่น ความเป็นกลางก็เป็นใจของเราเรียกว่าใจ ความคิดความนึกก็เป็นจิตคือจิตของเรา ตรงสายมันนี่ก็จิตของเรา อดีตอนาคตก็จิตของเรา เมื่อเห็นโทษแล้ว ปล่อยวางเสีย มันจึงเข้าถึงใจ แต่ความสงบเยือกเย็น ให้อยู่นั่นแหละทุกคน ทำบ่อยๆทำให้เข้าถึงบ่อยๆทำให้เป็นบ่อยๆ ให้มันชำนิชำนาญ มันหากจะเกิดปัญญาวิชาความรู้ขึ้น มันความรู้ที่เรารู้มาว่า จิต คิดนึกปรุงแต่งสงสัยสารพัดทั้งปวงหมด ความไปรู้จิตนั่น ก็เป็นปัญญาหนึ่งเหมือนกัน ปัญญามันของกว้างขวาง ปัญญาธรรมดาสามัญทั่วไปหมดนะปัญญานะ ครั้นเมื่อเข้าถึงใจแล้วกัน ปัญญานั้นชำระชำรอก ออกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเข้าถึงใจ ไม่มีอะไรหรอกปัญญาไม่มีหรอกเมื่อเข้าถึงใจมีปัญญาเลย แต่ว่ามันได้ผล ตอนออกจากใจ มีพลังเพียงพอแล้ว เห็นสิ่งต่างๆ ประสบสิ่งต่างๆหมด มันเป็นธรรม เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คราวนี้กลายเป็นธรรมหมดแต่คราวนี้ เห็นธรรมกับเห็นโลกมันต่างกัน เห็นเป็นเรื่องโลก เบื้องต้น ความวุ่นวายเกี่ยวข้องพัวพันสารพัดทุกอย่าง มันเป็นเรื่องโลกเพราะฉะนั้นเรียกเห็นโลก จิตไม่สงบ เห็นธรรมนั้นจิตสงบ และมันส่งออกไป แต่ปัญญามันต่างกัน เมื่อส่งออกไปมันเกิดฉลาดเฉียบแหลม รู้เท่าเข้าใจของจิต อยากได้ปัญญา แต่ว่าปัญญานั้นไม่ทราบอยู่ไหน อยากได้สมาธิไม่ทราบว่าสมาธิอยู่ไหน ก็เลยงมไปงั้นน่ะ บางคนก็เป็นหรอกแต่ไม่รู้เรื่อง เจ้าของปิด อันนี้อธิบายให้ฟังว่า ลักษณะที่มันเป็นสมาธิเป็นอย่างนั้น ใจมันแน่วแน่เต็มที่ เห็นเรื่องทั้งหลายนั้น ชัดเจนแจ่มแจ้ง จิตมันแน่วแน่อันเดียวอันนั้นเป็นสมาธิ ถ้าจิตไม่แน่วแน่มันเป็นสมาธิ ธรรมดาคนเราเห็นหรอก รู้จริงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รู้นั่นรู้นี่อะไรต่างๆแต่จิตนั้นไม่เป็นสมาธิ รู้แล้วก็หายไป จิตเป็นสมาธิมันต้องตรงกลาง เข้ามาตรงกลางอยู่เสมอ ไม่ได้ตรงสายแบบสิ่งต่างๆรู้แล้วก็เข้ามาตรงกลาง นั้นจึงจะเป็นสมาธิ เนี่ยอธิบายถึงเรื่อง ทำสมาธิเป็นอย่างนี้ อบรมมันเป็นอบรมสมาธิต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้ว ให้ รวมใจเข้ามาให้ได้ให้เป็นจิตให้รวมจิตเข้ามาได้ให้เป็นใจ รู้ทั้งสิ่งต่างๆทั้งหมด แต่ให้รวมมาเป็นใจ รู้เรื่องของจิตมาเป็นใจ อธิบายมา